กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักบนโลกออนไลน์นะครับสำหรับโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งที่เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ แปดโมงเช้าเมื่อวานนี้ ระบบล่มทันทีที่เปิดเลยครับ เจอข้อผิดพลาดนี่ครับหน้าจอแบบนี้น่าจะเห็นกันหลายคนนะครับ เข้าแอปก็ Amazing ชื่อแอปนะครับ Amazing Thailand ครับแล้วก็เว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่งก็เข้าไม่ได้เหมือนกัน ประชาชนซึ่งต้องการลงทะเบียนใช้สิทธิ์ก็ระบุว่าตั้งแต่เช้าไม่สามารถลงทะเบียนได้เลยครับแม้จะพยายามอยู่หลายครั้งก็ไม่สำเร็จแล้วก็เห็นว่าระบบการลงทะเบียนมีความซับซ้อนควรจะพัฒนาให้เข้าถึงง่ายขึ้นแล้วก็จบในแอปเดียวเพื่อความสะดวกในการใช้งานครับเพราะหากใช้งานยุ่งยากก็อาจจะทำให้ตัดสินใจไม่เดินทางครับ
ตอนเช้าก็พยายามที่จะลงอะค่ะ แต่ว่าเข้าไปเนี่ยมันจะพอเข้าไปในแอป Amazing Thailand เนาะคือเขาจะไม่ได้มีอะไรให้เรารู้เลยว่าเราสามารถกดเข้าไปลงทะเบียนได้ตรงไหน แล้วพอกดเข้าไปมันก็จะหมุนขออภัยขออภัยซึ่งมันลงยากมาก คือถ้าเขาทำให้ง่ายกว่านี้มันมันจะน่าสนใจกว่านี้เยอะเลย แต่ตอนนี้คือท้อแล้วค่ะ คือคือไม่ลงแล้ว
เมื่อเช้าก็เข้าไปผ่านแอป Amazing Thailand แล้วคราวเนี้ยเหมือนระบบมัน error ขึ้นมาเหมือนคล้ายๆกับการลงทะเบียนคนละครึ่งแต่ก่อน ใช่คือระบบมันก็ error มาจนถึงช่วงเที่ยงกว่าจะเข้างานได้ตอนนี้ก็ยังใช้ไม่ได้ ใช่แล้วมันก็ไปลิงก์ error กับ Thai ไอ ดี ด้วย จริงๆอยากจะให้เหมือนทำระบบให้รองรับแบบจำนวนผู้ใช้งานอะให้มากขึ้นเพื่อที่จะให้ระบบมันไม่ error ใช่การการใช้งานมันก็จะได้แบบราบรื่นตั้งแต่วันแรกที่เปิดการลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไปดูความเห็นของคนที่ต้องการจะใช้สิทธิ์หลายคนก็บอกตรงกันนะครับว่าโครงการนี้น่าจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวได้แล้วก็การใช้จ่ายของประชาชนได้นะครับโดยเฉพาะในช่วงภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันที่ประชาชนระมัดระวังการจ่ายแต่โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งครั้งนี้วิธีการลงทะเบียนมันต่างกับโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวต่างๆที่เคยทำมาอย่างเช่นโครงการเราเที่ยวด้วยกันเพราะว่าต้องมีการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันไทยดี ซึ่งเป็นหนึ่งในแนวทางในการป้องกันการทุจริตไม่ให้เกิดการโกงซ้ำรอยโครงการในอดีตซึ่งจุดนี้มันทำให้ระบบเนี่ยขัดข้องเพราะว่าไทยดีไม่เคยรองรับการใช้งานพร้อมๆกันเป็นจำนวนมากขนาดนี้มาก่อนสุดท้ายก็เลยเกิดปัญหาคอขวดนะครับ ทางนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเมื่อวานนี้เลยนะครับช่วงก่อนเที่ยงเนี่ยนะครับบอกว่าที่ประชาชนไม่สามารถลงทะเบียนจองสิทธิ์ได้เป็นเพราะระบบยืนยันตัวตนของแอปไทยดีขัดข้องโดยจะเร่งดำเนินการแก้ไขด้วยการทำระบบบายพาสเพื่อให้สามารถเข้าระบบได้เร็วที่สุดขอให้ประชาชนยังไม่ต้องรีบลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนได้เรื่อยๆไม่จำกัดจำนวนคนแต่สิทธิ์ซึ่งมีอยู่ ห้าแสน สิทธิ์จะถูกตัดก็ต่อเมื่อมีการจ่ายเงินจองที่พักเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นในช่วงเที่ยงก็มีการปรับระบบจริงๆนะคุณผู้ชม เป็นระบบการลงทะเบียนใหม่ ตัดขั้นตอนที่ต้องยืนยันตัวตนผ่านไทยออกไป ก็ทำให้ประชาชนบางส่วนเนี่ยสามารถทยอยเข้าใช้งานได้บ้างแล้วนะครับ
ครับพอตัดขั้นตอนออกไปก็เลยทำให้แสนคนแสนสิทธิ์เนี่ยคุณผู้ชมสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้แล้วนะครับแต่ทีนี้ถ้าไปฟังทางด้านของผู้ประกอบการโรงแรมกันหน่อยคุณผู้ชมอย่างโรงแรมขนาดเล็กย่านช้างคลานตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่เขาบอกว่าตอนนี้เงียบเหงาอยู่เลยนะครับมีเพียงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้าพักหนึ่งคนหนึ่งคนคือเมื่อวานนี้นะครับทางด้านของรองผู้จัดการโรงแรมเนี่ยเปิดเผยบอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วง low season ด้วยแล้วก็ปีนี้สถานการณ์การท่องเที่ยวก็ยิ่งย่ำแย่ครับเพราะว่านักท่องเที่ยวกลุ่มหลักอย่างชาวจีนเนี่ยลดลงจากปีก่อนกว่าร้อยละเจ็ดสิบด้วยเหตุนี้ก็ทำให้ผู้ประกอบการโรงแรมขนาดเล็กก็เลยมีการตั้งความหวังกับโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งเอาไว้มากๆเลยเพราะผู้ประกอบการก็เชื่อคุณผู้ชมเชื่อว่าอาจจะเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยให้กลับมาท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นว่ากันง่ายๆก็คือมาทดแทนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่หายไปด้วยนะครับแต่บอกว่าเงื่อนไขของการที่สถานประกอบการจะต้องไปจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มก็ส่งผลทำให้โรงแรมขนาดเล็กหลายแห่งไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้สิทธิสิทธิประโยชน์ก็เลยตกไปอยู่กับโรงแรมขนาดใหญ่เพียงไม่กี่แห่งครับ
ในตอนลงทะเบียนนะคะเขาจะมี การลงทะเบียนในส่วนของ แนบให้แนบภพสองศูนย์ก็คือต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งโรงแรมเล็กๆหลายๆโรงแรมไม่ได้จดทะเบียนในส่วนนี้ ซึ่ง เห็นในแบบฟอร์มอะค่ะเขาบอกว่าสามารถแนบอย่างอื่นได้แต่ว่าสำหรับในกลุ่มเครือโรงแรมอะค่ะมีคนบอกว่าต้องแนบภพสองศูนย์เท่านั้นซึ่งเป็นการจดทะเบียนก็คิดว่าหลายๆโรงแรมเล็กๆถ้าเกิดว่าจะต้องยื่นภพสองศูนย์จริงๆก็คืออาจจะไม่ผ่านทำให้มีแต่โรงแรมใหญ่ๆที่จะได้รับในส่วนนี้
ขณะที่ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ก็ระบุนะครับบอกว่าโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งยังมีช่องว่างในการเข้าถึงรวมถึงการกระจายสิทธิ์และก็ระบบสนับสนุนในพื้นที่ยังคงมีข้อจำกัดอยู่ก็เลยอาจจะทำให้ผู้ประกอบการรายเล็กบางรายเขาเสียโอกาสก็เลยอยากให้มีการพิจารณายกเลิกข้อจำกัดบางอย่างออกไปด้วยเหมือนกัน ขณะที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็คาดการณ์นะครับบอกว่าโครงการนี้น่าจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศช่วงเดือนกรกฎาคมถึงตุลาคมของปีนี้ทำให้มีนักท่องเที่ยวชาวไทย หกสิบเก้าจุดสาม ล้านคนซึ่งก็น่าจะเพิ่มขึ้นจากปกติอยู่ที่ สองจุดหกเจ็ด ล้านคนสร้างเงินหมุนเวียนกว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทด้วยกันในช่วงของการออกมาท่องเที่ยวในโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งด้วยนะครับ
ครับจากปัญหาที่เกิดขึ้นล่าสุดทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็มีการออกแถลงขออภัยต่อประเด็นปัญหาการลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่งแล้วนะครับระบุบอกว่าประเด็นปัญหานี้ทางททท.รับทราบที่ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็อยู่ระหว่างการแก้ไขระบบสามารถกลับมาใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพโดยเร็วที่สุดนะครับขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนสำเร็จแล้ว หนึ่งแสนแปดห มื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ราย มีการชำระเงินเพื่อใช้สิทธิ์สำเร็จแล้วจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสอง ราย โดยยังมีสิทธิ์คงเหลือจำนวนทั้งสิ้น สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด สิทธิ์นะครับ นี่เป็นข้อมูลณวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ก็คือเมื่อวานนี้ตอน สอง ทุ่มนะครับ ก็จริงๆ นอกจากปัญหาเรื่องของการลงทะเบียนของคนที่จะไปเข้าพักแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีโรงแรมหลายแห่งที่มีการโพสต์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ระบุว่าขอระงับการจองชั่วคราวไปก่อน ถ้าเกิดว่าใครจะเข้าร่วมโครงการนี้ บางโรงแรมระบุเหตุผลบอกว่าตอนที่มีการแจ้งเรทห้องพักไปกับทางโครงการกับเรทที่ปรากฏขึ้นจริงๆ เมื่อวานนี้คนได้จองเนี่ยปรากฏว่ามันคนละเรทกัน
ค่ะ
ก็ทำให้ยังเป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกัน
ครับ
แล้วก็ทำให้หลายฝ่ายเนี่ยตั้งข้อสังเกตว่าทำไมราคาของโรงแรมเหมือนมีการอัพราคาขึ้นแพงขึ้นกว่าปกติ
อืม
โรงแรมเนี่ยพยายามที่จะติดต่อไปทางโครงการแล้ว แต่ยังไม่ได้รับการชี้แจงไม่ได้รับการตอบรับเหมือนกันดังนั้น ก็เลยมีการชะลอการรับจองกันไปก่อนนะครับ และไม่ใช่แค่ หนึ่งถึงสอง โรงแรม แต่ว่าเท่าที่ตรวจสอบล่าสุดเนี่ยมีหลายสิบโรงแรมเลยที่ออกมาประกาศแบบนี้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมที่อยากจะลงทะเบียนในไปเที่ยวโครงการนี้นะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าดูจากประกาศของททท.เมื่อสักครู่เนี่ยจะเห็นว่าเหลืออีกหลายสิทธิ์เลยนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้คุณสรวงศ์เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ซึ่งนอกเหนือจากกรณีที่เว็บล่มแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันล่มแล้วนะคะ คุณสรวงศ์บอกว่าถ้าหากว่าประชาชนมีความต้องการเดินทางท่องเที่ยวก็มีความเป็นไปได้นะคะ ว่าจะขยายสิทธิ์เพิ่มเติม แล้วก็จะออกมาเป็นเฟสเฟสด้วยนะคะ ขยายสิทธิ์เพิ่มเติมเนี่ยคุณผู้ชมไม่ใช่น้อยๆนะคะ บอกว่ามีความเป็นไปได้จะเพิ่มถึง ห้าแสน สิทธิ์ด้วยกัน แล้วก็ยืนยันว่างบประมาณในการดำเนินการเนี่ยมีอย่างเพียงพอ แต่ว่ากว่าจะไปถึงตรงนั้นจริงๆทางประชาชน แล้วก็ผู้ประกอบการบอกว่าอยากจะให้บริหารจัดการหลังบ้าน
ครับ
ใช่
ให้ดีซะหน่อยจัดระเบียบกันก่อนนะคะ
เออ
เพราะว่าคนที่ไปจองเนี่ยเขาก็คาดหวังว่าพอจองปุ๊บเนี่ยจะสามารถเดินทางท่องเที่ยวได้เลย เพราะว่าโครงการนี้เริ่มเดินทางท่องเที่ยวได้ตามที่รัฐบาลกำหนดก็คือวันที่ สี่ กรกฎาคมนะคะ
ครับแต่นั่นจะหมายความว่าถ้าเกิดเดินทางได้
เออ
สี่ กรกฎาคมแล้วต้องจองล่วงหน้าอย่างน้อย สาม วันเนี่ย ก็
วันนี้ต้องจอง
ถ้าเกิดว่าต้องจองนี่คือต้องจองภายในวันนี้นะ
ค่ะ
ซึ่งตัวเลขเนี่ยเมื่อวานนี้เท่าที่จองกันได้ก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบสอง คน
อืม
ครับ
วันที่ สี่ หรือว่าวันที่ ห้า สุดสัปดาห์นี้ตัวเลขการจองห้องพักเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยเยอะหรือเปล่านะ
อืมหรืออาจจะมีเพิ่มขึ้นก็เป็นไป
อืม
ครับ
ได้นะคะ ต้องรอดูสรุปตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่ง